คลิปนี้ให้ท่านผู้ชมมาชม ประกอบ ประตู บานเลื่อน หน้าบ้านครับ จะเป็นอย่างไรเรา ไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ประกอบ โครงของเขาแล้วครับ นี่มันจะยาว ห้าเมตรกว่าห้าเมตรเจ็ดสิบนี่ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ได้มา ตัดตัวซอย ให้ เท่าๆกันครับขนาดเท่ากัน เอาไปซอยในโครงของเขานะครับ พอตัดเหล็กซอยได้ขนาดเท่าๆกันเราก็เอามาเรียงครับ ผมก็ได้ วัดระยะห่างเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เราก็ได้ มาประกอบ เข้าในโครง ให้ได้ระยะที่เราวัดไว้ เท่าๆกัน พอใส่เสร็จอีกช่องหนึ่งเราก็ ไปช่องหนึ่ง พอประกอบเสร็จรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ พอประกอบเสร็จขั้นตอนต่อไปเราก็ มาเชื่อมครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วเราเอามาขัดเอามาเจียเอามาแต่งแล้วก็ ลงสี พอลงสีเสร็จเราก็ มาทำรางเอาไว้ ก็จะได้เอาประตูมาใส่ครับ พอทำรางเสร็จก็เทปูนเทอะไรเสร็จก็ เอาประตูมาใส่แล้วครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็ได้จบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากครับ